หนุ่มหล่อใจบุญบิ๊ก ทองภูมิได้ชวนน้องเลิฟ มัจฉาณระนอง ลูกสาวของคุณแม่กุ้งวิภาวี มาร่วมกิจกรรมทำดีอ่านหนังสือเสียงเพื่อคนตาบอด ในคอลัมน์ Star and Hi-So Project ของนิตยสาร Oops เป็นการส่งมอบความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ ที่สุขใจทั้งผู้ให้และก็ผู้รับค่ะ
อุ้ยก็สนุกสนานครับผม คือเวลาคนอ่านหนังสือให้คนตาบอดฟัง เขาจะคิดว่าคนตาบอดเนี่ยอยากฟังแต่นิยาย เอาบางทีคนตาบอดอยากฟังธรรมะบ้างก็ได้ ผมอ่านทำนองเสนาะใส่เลย เอ้ยจริง แต่ผมอ่านทำนองเสนาะธรรมะนะ
แล้วน้องเลิฟล่ะวันนี้อ่านแนวไหน
แล้วก็อ่านนิยายอะ
ทำไมถึงเลือกอ่านนิยาย
ก็เขาน่าจะชอบ
อยากเชิญชวนนะครับคนทางบ้านนะฮะที่เรียกได้ว่าใจบุญนะครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับ แล้วก็ช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับผมอย่างน้อยเรามีครบเนี่ยเรานึกถึงเขาสิถ้าถ้าเราเป็นเขาเราจะทำยังไงมาทำกันเยอะๆครับ
ปิดท้ายด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกับช่วงนี้อาลาเล่นขำๆสะเก็ดดาว
สะเก็ดดาววันนี้เก็บตกมาจากในวันที่ดาวกระจายไปเยี่ยมบ้านเกิดหนุ่มกันเดอะสตาร์ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ที่พอคุณแม่มาว่าเจ้าตัวขี้อ้อนหนุ่มกันก็รีบทำสิ่งนี้ทันที
แล้วมันอ้อนมากๆเลยอ้อนตั้งแต่เล็กเลยอ่ะก็คือเหมือนเนี่ยยายเลี้ยงเนี่ย
อ้อนสิอ้อนสิ
เจ๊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 น่าจะกระดาษน่าจะกระดาษ
สวยสวย นี่แหละเรานี่เราสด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 เราเป็นคนแบบติดดินเราเป็นคนแบบติดดินนะ เมื่อก่อนบ้านผมทำนาครับแม่ก็ทำแม่ทำปะ เอาแม่ไม่ทำเอาแม่ไม่ทำ เออเราที่ที่มือด้านๆนี่ทำอะไรที่มือด้านๆนี่ทำอะไร
ก็ซักผ้า
อ๋อ
ถูบ้านให้เรา
ซักผ้าให้หนู
ครับ
แม่ช่างเป็นแม่ลูกที่ชอบหยอกล้อกันจริงๆเลยนะคะ
ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจาก Love Me Tender และคุณพิสมัย แล้วกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้